สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla TV ด้วยนะครับผมบอกเลยนะครับผมอันนี้เป็น Easter egg นิดหนึ่งนะครับผมคือพี่ได้ดูกิจกรรมทางด้านของการฉลอง กิจกรรม 5v5 แล้วนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้สกินระดับ legendary นะครับผมหรือคูปอง ROV นะครับผมให้ดูนะครับตั้งใจดูนิดนึงนะครับผมซึ่ง ปกติแล้วการที่เรารับตั๋วนะครับผม ตั๋วทางด้านของกิจกรรมเนี่ยรวมกิจกรรมทางด้านของการฉลองนะครับผมก็คือเป็นตั๋วสีม่วงใช่ไหมก็จะครบตามกำหนดเราสามารถแลกสกินได้ใช่ไหมครับผมแต่ลองดูสักนิดนึงครับสำหรับคนที่จะแลกทางด้านของสกินระดับ legendary นะเป็นการสุ่มนะครับรวมถึงคูปองด้วยสกิน Butterfly นกฟินิกซ์นะครับผมก็รวมอยู่ในนั้นด้วยนะครับผมให้ดูนี่นิดนึงที่พี่บอกว่าให้แชร์เพื่อนเยอะๆนะครับผมก็คือเชิญเพื่อนเยอะเราจะได้รูปนาฬิกานะโทเค็นเพิ่มเวลานั่นเองโทเค็นเพิ่มเวลาตัวนี้นี่ครับผมนำมาใช้ในการเพิ่มเวลาในการเล่นเกมนี่เห็นไหมตรงนี้เลยนะครับผมแต่ขอเสียเวลาตรงนี้นิดนึงเห็นไหมครั้งที่แล้วนะเมื่อคลิปที่แล้วนะครับพี่ทำการเชิญเพื่อนไปเยอะให้เขารับนะครับผมและส่งกลับมานะครับผมก็จะเป็นเวลาตัวนี้นะครับจะเพิ่มเวลาอย่างละ5วินาทีนั่นเองนะครับผมอย่าง5วินาทีเอามาทำอะไรเอาไปใช้ในการเล่นเกมนะครับผมมินิเกมในนั้นนะครับผมนี่เดี๋ยวพี่ขอรับนาฬิกาตรงนี้คือมันเพิ่มอย่างละ5วินะครับรับให้หมดเลยนะครับผมยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับผมเพราะว่า มันจะต้องใช้ point แน่ๆนะครับฟังดีครับมันต้องใช้ point ในการแลกกล่องสกินนะครับผมระดับ legendary นั่นเองฉลอง 5v5 นะครับผมโอเคไหม เดี๋ยวขอรับก่อนนะครับผมประมาณนี้นะ เห็นไหม นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมยินดีด้วยคุณได้รับโทเค็นเพิ่มเวลาเห็นไหมก็รับมาให้หมดเลยนะครับผมต้องขอขอบคุณคนที่ส่งให้เราด้วยเราก็ส่งให้เขาด้วยนะครับผม มาดูนะครับผมถามว่าทำไมเราต้องมีโทเค็นเวลาเพราะว่าเกมนะครับมีแค่30วิมันไม่สามารถพุ่งถึง400แต้มได้นะครับผม แต้มคือตรงไหนนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอรับโทเค็นแป๊บหนึ่งนะครับผม มาดูนะครับผม เห็นกล่องของขวัญนี้ตรงแต้มไหมครับนี่ไหมถ้าเกิดเรา4ถึง400 point นะครับผมเราจะได้กล่องทางด้านของ สกินนะครับผมก็คือรับวันที่1นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลย เห็นไหมก็คือเนี่ยเห็นไหม2เกมแรกเกมยิงธนูกับเกมทุบนะครับผมมันจะต้องให้ถึง400 point นะครับเราก็เอาโทเค็นเวลานะเพิ่มเข้าไปนะครับอีก30วิเป็น1นาทีนั่นเองนะครับผมเริ่มจากเกมยิงธนูอาจจะ หน่วงๆนิดนึงนะครับเพราะว่าอัดไปด้วยเล่นไปด้วยนะครับผมมันก็จะหน่วงๆนิดนึงนะครับผมนี่เห็นไหมก็ยิงไปเลยยิงไปเลยให้ได้400แต้มนะครับผม1นาทีเนี่ยยังไงก็ถึงนะครับผมใช้ประมาณ 6-5 อันนะครับผมแล้วก็กดย้ำๆเลยเกมยิงธนูง่ายนะครับผมเห็นปะ ประมาณนี้เลยนะครับผมยิงเข้าไปเลย ยิงเข้าไปเลยแบบนี้เลยนะครับพี่ขอเสียเป็นแฮกระตุกแล้วกระตุกแล้ว เบิ้ลไปนะครับผมคะแนนเห็นไหม30นาทีสุดท้ายนะคะแนนยังไม่ถึงนะครับผมต้องรอจังหวะนะเห็นไหม เห็นไหม30 วิแล้วนะนี่เห็นไหมนี่เบิ้ลเบิ้ลเห็นไหมคะแนนก็พุ่งเหลืออีก200แต้มนะครับผมมา200เหลืออีกนะครับโหจะหมดเวลาแล้ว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 ต้องให้ได้400แต้มนะครับทุกเกมนะครับ point นั่นเองแต้มก็คือ point นั่นเองนะครับผมถ้า point ถึง400แต้มปุ๊บ มาแล้วอีก10วิสุดอีก10วิสุดท้ายอีก10วิ9 8 7 12มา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 ถึงแล้วจะถึงไหมอุ้ย5วิ5วิ5วิขอหน้าขอหน้าขอเรียบร้อยนะครับผม400แล้วนะครับผมจบถือว่าจบเลยถ้าเกิดได้400คือจบเลยทำยังไงก็ได้ให้ก่อนวันที่1นะครับผมให้น้องๆได้400 point อย่างนี้นะครับผมมาดูสุดยอดไปเลยนะครับผม เราก็จะได้ทางด้านของกล่อง skin นะครับใครไม่มีตัวนี้ไม่สามารถลุ้นรับได้นะครับผมเห็นไหมกดรับมาเลยเห็นไหมกล่องรางวัลพิเศษจะถูกส่งในวันที่1นะครับอย่าลืมเข้าสู่ระบบในวันนั้นเพื่อรับ สิทธิพิเศษนะครับผมส่งมาให้วันที่1นะครับผมก็คือเป็นการฉลอง 5v5 แล้วเรามาลุ้นพร้อมๆกันว่าเราจะได้ทางด้านของ skin อะไรนะครับผมมี Butterfly Violet ด้วยเห็นไหมมีซิลิเทียมีซานินะครับผมมารอดอะไรเงี้ยแพงๆทั้งนั้นเลยนะครับผมมาเกมที่2เกมทุบตุ่นนะครับผมใช้ไปเลย6อัน30วิเหมือนกันนะครับผมก็กดเล่นเลย เห็นไหมกดเริ่มไปเลยนะครับผมตัวนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับผมคือมันเล่นยากตรงที่ทุบระเบิดนะครับผมถ้ากดระเบิดปุ๊บ บรรลัยเลยนะครับ drop ไป3วิเลยนะครับผมนี่เห็นไหมและระวังต้องระวังดีๆนะครับผมพี่ก็ตั้งใจเล่นนะครับผมต้องใช้สมาธินิดนึงคือหัวมันแหลมๆเหมือนกันนะครับผมเห็นปะ ประมาณนี้เลยนะครับผมดูทุบทุบทุบเนี่ย ได้160กว่าเรียบร้อยนะครับผม3วินะครับผมทุบโดนระเบิดนะ หมดแล้วก็ต่อเลยนะครับผมถ้าเกิดบางคนตั้งค่าสั่นนะครับผมมันถ้าเกิดทุบโดนระเบิดมันจะสั่นวืดนะครับผมโทรศัพท์นะโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เห็นปะทุบไปเรื่อยเห็นไหม200แล้วเหลืออีก20วินะครับผมอย่าไปเครียดเดี๋ยวมันจะมีระบบการเร่งนะครับผมเราก็ตั้งใจทุบนิดนึงอย่าทุบให้โดนระเบิดก็พอตุ้มทุบ ทุบไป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 ทุบทุบทุบ พลาดไปนิดนึงอีก95ตัวเดียวนะเรียบร้อย400แล้วคือจบนะครับผมไม่ต้องอะไรมากมายแล้วนะครับผมจบเลยปล่อยเลยพี่ปล่อยจอยแล้วโอเคก็2เกมนี้นะครับผมก่อนวันที่1นะครับผมให้ได้อย่างละ400 point นั่นเองถามว่าพี่ผมทำไม่ได้ให้น้องเชิญเพื่อนนะครับผมรับโทเค็นเวลาเพื่อเพิ่มเวลาให้เป็น1นาทีเหมือนพี่ใช้6อันเท่ากับ1นาทีนะครับผม บวกกับของเก่า30วินาทีด้วยนะครับผมก็จะได้เนาะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กล่องที่2ได้2กล่องแล้วนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมกล่องรางวัลสุดพิเศษจะถูกส่งวันที่1/5นะครับผมเป็นการฉลองนั่นเองโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมก็ชิวๆเนี่ยขั้นตอนการทำเนี่ยทำก่อนนะครับทำก่อนให้ก่อนวันที่1นะครับผมก็คือเชิญเพื่อนเยอะๆ เชิญได้อะไรเชิญนะครับผมเขาจะทำการส่งโทเค็นนาฬิกาผัดกันส่งผัดกันไปผัดกันมานะครับผมแล้วก็จะได้โทเค็นเวลา ประมาณนี้เลยยิ่งเยอะยิ่งดีโทเค็นเวลาก็น้องๆจะได้ประมาณ400 point นะครับผมโอเคป่ะเห็นไหมคะแนนสูงสุดนะครับผมประมาณนี้เลยยิ่งคะแนนเยอะคะแนนบวกกันก็น่าจะได้นะพี่คิดว่านะ ประมาณนี้เลยนะครับผม430หรือเท่าไหร่32นะครับผมก็ประมาณนี้ชิวๆนะครับผมก็นี่แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้กล่องนะครับมันก็จะเหมือนแบบเก็บโทเค็นตั๋วเนี่ยไปแลกทางด้านของ skin ธรรมดานะครับผมแลก skin ฮีโร่อะไรเงี้ยปกตินะแต่เกิดคนที่เล่นเกมทำคะแนนถึง400 point นะครับก็จะได้ทางด้านของกล่องรุ่นรับ skin ระดับ Legendary นั่นเองนะครับผมรอบนี้รับประกันได้แน่นอนนะครับผมใครไม่มีโทเค็นเวลาต้องรีบเชิญเพื่อนแล้วนะนี่แต่เกิดใครไม่ซีเรียสก็มาแลก skin ตรงนี้ได้นะครับผมง่ายๆเลยเนาะก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับไม่เข้าใจตรงไหนสามารถเม้นถามได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมชาร์จพลังก็สอนไปแล้วนะครับผมอันนี้คืออาจจะปล่อยช้านิดนึงนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ประมาณนี้เลยไม่เกินน่าจะปล่อยประมาณเที่ยงหรือบ่ายๆกว่าๆนะครับผมอาจจะเร่งรีบนิดนึงนั้นต้องขอโทษด้วยนะครับผมว่าพี่ก็เพิ่งทำโอเคประมาณนี้หรือจะตั้งเวลาไว้ให้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็คือหนึ่งเลยเชิญเพื่อนนะครับผมแล้วก็ทำการรับโทเค็นเวลาเพื่อเพิ่มเวลาในการเล่นมินิเกมให้ได้ point ถึง400 2เกมนั้นให้เล่นได้400ให้กดรูปของขวัญแล้วก็กดรับกล่องรูรับ skin ระดับ Legendary แพงๆนะครับผมประมาณนี้เนาะถือว่าเป็นอันจบนะครับผมก็คือบางคนไปเก็บแค่ตั๋วมันก็ธรรมดานะครับผมเราต้องให้ point ถึง400 point นะครับผมเราก็จะได้โทเค็นได้ทางหน้าของกล่องของขวัญที่เป็นระดับ Legendary นะครับผมโอเคไหมแม่ต้องขอโทษเสียงรบกวนด้วยนะครับตั้งใจแบบอัดคลิปข้างนอกเลยสดๆเลยนะครับกะว่าจะเงียบแล้วแต่มันก็ไม่เงียบเนาะโอเคประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยและวันที่1เรามาเปิดพร้อมกันว่าเราจะได้ skin อะไรนะครับผมเจอกันครับผมบ๊ายบาย